มึงมานี่เลยมานี่เลยพวกเรามานี่เลยนะ
เจ้าตัวคนที่พูดเหรอ
เจ้าตัวคนที่พูดเขา
เนี่ยดูดิเขาพูดเรื่องอะไรกันไม่ได้เกี่ยวกับมิวเลยนะ
ผมคุยกับคนนั้นอ่ะแล้วคุณก็ไม่รู้ว่าเหตุผล
เนี่ยไม่เกี่ยวกับมิวเลยนะฟังมิวฟังนะว่าไม่เกี่ยวกับมิวเลยนะ
ใช่แล้วตอนนี้เจ้าตัวเขาไม่อยู่อะดิ
ผมก็เนี่ยก็ผมเจ้าตัวแต่ไอ้เหี้ยนั่นอ่ะใครก็ไม่รู้
อ่ะไม่แต่น้องผมเขาก็บอกว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์นะ สองคนนั้น
ผมก็ไม่เห็นเขาเหมือนกันแล้วเขาก็บอกเขาไม่เห็น
เนี่ยมันไม่มีเรื่องมิวเลยนะ
ถ้างั้นเดี๋ยวผมเรียกน้อง
ใช่ใช่ใช่ มันไม่เกี่ยวกับเรื่องมิวเลยนะเกมแยกแยะได้นะเกมพูดจริงนะ
คุณอาจจะเอาไง สามตัวคุณอ่ะถ้าคุณจะเล่นผมก็พร้อมเล่นกับคุณคืนนี้เลยนะ
เล่นในเรื่องอะไรครับ
น้องคุณใส่ร้ายแบบโอ้โหด่าผมแบบว่าผมเป็นแบบเหมือนคนตอแหลอะ แล้วผมยืนอยู่ครบแก๊งอะ
ไม่คำพูดน้องผมมันไม่ได้ออกมาเป็นการเชิงโดนด่าเลยนะแบบด่าพวกคุณเขาอธิบายในเหตุผลของฝั่งผมหรือเปล่า
อธิบายเหตุผลใช่ครับแต่ว่าเหตุผลเขามันไม่ใช่ความจริงไง ก็ใส่ร้ายป่ะครับอย่างเงี้ยถูกป่ะ
มันก็ไม่มีเรื่องมิวไหมเกมพูด
คือผม
ก็ไม่ได้มีเรื่องมิวเลยไหม
ฝั่งของผมไม่ได้เลยเหรอ
ถ้างั้นผมถามหน่อยได้ไหมครับว่าแล้วผมจะรู้ได้ไงว่าคุณพูดความจริง
งั้นคุยในสภาเลยก็ได้ครับถ้างั้นอะ
ได้ครับ
ก็คือเขาบอกมึงโกหกไอ้ jak แค่นั้นนะจบ
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกูเหี้ยเนี่ยมึงอยู่คุยแล้วกูต้องกลัวป่ะ
พี่พูด jak
ว่า
ฮะกูไม่ได้เรียกไอ้พี่ไม้เรียกเปล่าใครเรียก
ฮะ
ไม่ใช่
เดี๋ยวเข้าไปคุยข้างในเลยก็ได้ครับ
ไม่แต่ NT อยู่ tier อะไรวะ มัน tier แจ็คไม่ใช่วะ
เข้าข้างในเลยครับ
ไปหัวอะไร
เลยครับ เข้าข้างใน
มีสิทธิ์ครับมีสิทธิ์ได้เล่นครับต้องรอดูครับว่าอาจจะมีสิทธิ์ได้เล่น
เล่าเลยครับ
จริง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 ยุคจริง
โอ้โห
เอาคนเล่าเหตุการณ์
สองสาวเปล่า
พี่พูดเลยพี่
ขอดูด้วย
เรื่องอะไรพูดเรื่องอะไร
เหตุการณ์วันนั้นมั้ง
วันนั้น
เหตุการณ์ที่เขามาถามไอ้เปียกปะเพราะพี่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์อ่ะ
ใช่วันนั้นผมยืนอยู่ข้างๆผมหัวสีขาว วันแต่ผมไปเปลี่ยนหัวมาแล้วเขาคงจำไม่ได้แหละ ก็วันนั้นพี่เขามาถามพี่เปียกว่า อาวุธในแก๊งเราอ่ะมีเยอะไหม แล้วพี่เปียกเขาก็ตอบไปว่า
ได้
มีหมัด 2-3 คนที่เหลือก็เป็น
ปิดเลยครับไม่เบาอ่ะปิดเลย
แล้วก็ถามเรื่องรถ <coughs> ว่ารถในแก๊งมี 10F แล้วก็มีอะไรอีก พี่เปียกก็บอกว่ามี 10F แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นฟูเรีย
แค่นี้แหละพี่แล้วก็ airdrop
ใช่
ยังไวพวกเลยครับยังไว
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับใจเย็น
เหตุการณ์
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ไปอยู่กลาง
ใจเย็นครับไม่เป็นไร
กับเพื่อนประมาณกลุ่มหนึ่ง กลุ่มข้างหลังเนี่ยแหละครับแล้วก็ผมก็เจอคนเดินเล่นในกระดาษเห็นใส่เกราะสีชมพูก็เลยวิ่งเอ้ยไม่ใส่เกราะมั้งรู้สึกว่าใส่ฮู้ดหรือเปล่าไม่แน่ใจมันใส่ชุดอะไรแต่สีชมพูนี่แหละ ผมก็เดินเข้าไปคุยเอ้ยสวัสดีครับชื่ออะไรครับเนี่ยแก๊งอะไรเอ่ย โอ้ถามถามกันไปถามกันมาอารมณ์แบบถามตอบ ก็เข้าเรื่องแก๊งเรื่องอะไรกันก็ถามกันปกติว่าเอ้ย
ใช่วันนั้นผมอยู่วันนั้นอยู่ครับอยู่วันนั้นอยู่
มีอาวุธกี่ชิ้นแล้วครับ
ไม่เป็นไรครับพี่นุ้ยไม่เป็นไรครับพี่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับพี่ไม่เป็นไรครับ
มากี่เดือนแล้ว แล้วรถมีกี่คันแล้วแบบพร้อมเล่นหรือยังอะไรเงี้ย เขาบอกเอ้ยแก๊งผมเพิ่งมาเองครับ ยังไม่มีอะไรเลยยังแบบหมัดเปล่ากันอยู่เลยครับ มีอาวุธแค่ไม่กี่คนเอง
ไม่เป็นไรครับพี่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
แล้วเพื่อนผมก็เดินมาถามเรื่องรถนี่คนนี้ มึงพูดดิ
ใช่ครับวันนั้นผมอยู่แล้วผมก็ถามว่าเรารถนะครับเรื่องรถมีกี่คันครับบอกว่าก็มีแค่10F ครับไม่มีอะไรเลยครับบอกเงี้ย แล้วเขาก็มาบอกว่าวันนั้นเขาไม่เห็นผมทั้งที่ผมอะอยู่ด้วยตลอดครับผมอยู่ด้วยตลอดไม่เคยที่จะไม่อยู่ด้วยเลยเหมือนเขาอารมณ์เหมือนแบบผมโกหกอะผมแบบแรปอะแรปอะอะไรประมาณเนี้ย
เออแล้วผมไอ้นี่แหละครับคือคนเนี้ย เขาบอกว่าใช้ผมขาวแล้วเขาก็มายืนยันกับผมวันนี้พอเหตุการณ์มายืนมาวันนี้ที่กลาดใช่ไหมครับ เขาเมื่อกี้เขาผมเพิ่งรู้ว่าเขาเป็นผมขาวคนนั้น ผมก็เลยบอกเขาว่าที่กลาดอะผมไม่เห็นเขา
ผมครับคุณโรนะครับครับ
แล้วทีเนี้ยเขาก็มาอารมณ์แบบ ใส่แบบใส่ร้ายผมว่าผมพูด ไปเมื่อกี้คือเรื่องโกหก แล้วเขาก็พูดอีกแบบหนึ่ง ในทางที่แก๊งเขาไม่ได้โกหกอ่ะ เหมือนเขาใส่ร้ายผมให้แบบให้เป็นคนผิด ต่อหน้าเพื่อนผมต่อหน้าแก๊งเขา ผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำไปเพื่ออะไร
ซึ่งผมพูดตรงๆผมก็ไม่ได้ใส่ร้ายเลยครับผมก็พูดตามความจริงตามแก๊งที่ผมมี ตามอาวุธที่มีแล้วก็รถที่มี ผมก็พูดตามความจริงทั้งหมดซึ่งตอนนั้นผมก็อยู่ ผมก็ยืนอยู่ข้างๆเลยด้วยซ้ำ ทั้งที่ทั้ง คำพูดทั้งหมดอะที่ผมพูดอะมันคือความจริงทั้งหมดเลยครับ
เอออันนี้เดี๋ยวสภาอาจจะงงคือวันนี้ที่ผมเรียกเขา
ที่พูดตอนนั้น
ไม่ต้องเดี๋ยวว่ากูงงแล้วตอนเนี้ย
มาคุยเนี่ย เดี๋ยวก็คือวันเนี้ยที่มีปัญหากันเนี่ยครับก็เพราะว่าผมเนี่ยไปเล่น airdrop กันแล้วทีเนี้ยผมก็เห็นว่าอาวุธแก๊งเขาแบบโอ้โห เยอะจัด
เปิดประตูเลย
เยอะกว่าที่เขาแบบพูดกับผม ไปเมื่อ2 วันก่อนอ่ะผมก็เลยคิดว่าอ้าวไอ้เหี้ยมึงจะโกหกกูทำไมวะกูก็ไม่ได้โกหกอะไรมึงนะเว้ย ข้อมูลแก๊งกูก็ไม่ได้โกหกนะมึงเพิ่งเริ่มใหม่กับกูด้วยซ้ำอ่ะ
พี่นุ้ยอ่าน TikTok หน่อยพี่ผมส่ง TikTok ไปครับพี่
จะมาโกหกกันทำไมวะ ผมก็เลยคาใจผมก็เรียกเขามาคุยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็มายืนใส่ร้ายผม
ผมทัก TikTok ไปครับพี่
ต่อหน้าคนในแก๊งผมเนี่ย ผมก็เลยไม่พอใจครับ ว่าเขาไม่ได้เป็นเจ้าตัวแต่เขาก็ออกมาพูดทั้งๆที่เขาก็ไม่ได้อยู่เหตุการณ์ทั้งหมดอ่ะ หรือว่าอยู่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเขาไม่ได้แต่งตัวแบบเนี้ยวันนั้นอ่ะ
แต่งตัวแบบนี้เลยครับแล้วก็ใส่จะเป็นหัวสีขาวครับผม
อ่าไงพี่ งั้นผมก็อยู่นะ
เนี่ยตัวละคร
อันนี้ก็เล่าเลย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับพอเกมพอแล้ว
เขาก็เพิ่มมา
อ่ะผมยืนอยู่ตรงตู้แดงครับยืนอยู่กับแฟน
ครับพอแล้วไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรพอแล้วครับพอแล้ว ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรพอแล้ว
เขาก็ใส่ร้ายผมที่กระดาษแบบ
ดูให้นกเดียวครับ
สักแป๊บหนึ่งมั้งแล้วเพื่อนผมก็คงไม่แบบ
พอพอ
ไม่พอใจเพื่อนผมก็ถามว่าเอ้ยมึงบอกว่าพี่โกหกอ่ะมึงบอกว่าเพื่อนโกหกอ่ะแล้วหรือว่าอะไรเงี้ย ผมก็ไม่ได้ทำอะไรเขานะตอนนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรเลยก็ รอเขาบอกไม่ได้โกหกครับผมไม่ได้บอกว่าคุณโกหกเลย
พอแล้วพอพอพอขอครับผมขอพอแล้ว
แต่สิ่งที่เขาพูดมาเนี่ยทำให้คนเข้าใจผิดว่าผมเป็นคนโกหกไง ผมก็เลยไม่พอใจพวกเขาตรงเนี้ย
แล้วตอนนี้เรื่องมันไปถึงไหนกันแล้วอ่ะ
เพิ่งตีไปรอบเดียวพี่ ยังไม่ได้อุ้มยังไม่ได้ปล้นยังไม่ทำอะไรเลย
ใช้คำว่าตีไม่ได้ครับคือเขาแทงพวกผมพวกผมไม่ได้สู้นะ
ก็ผมตีไปทีหนึ่งไงครับ
ฝั่งเราไม่ได้สวนเลยใช่ไหมครับ
อืมไม่ได้สวนเลยครับ
ไม่ครับ
ไม่ครับ
ก็คือจุดประสงค์ของยังไงตอนนี้คือจะเล่น story กับฝั่งเขาถูกไหม
ไม่ครับผมไม่ชอบขี้หน้าครับ ผมอยากกระทืบ
ก็คือจะเล่น story กับเขาถูกไหมครับ นี่ฝั่งที่จุดประสงค์ของเรา
ได้หมดครับ ได้ทุกอย่าง
แล้วฝั่ง NT อะครับ
ไม่เล่นครับไม่พร้อม อันนี้คือจุดประสงค์ของผมพวกผมเลยนะคือพวกผมก็ยังไม่พร้อมเลยครับยังไม่มีอะไรเลยครับเอาจริงๆอ่ะคนก็มีแค่นี้ครับผมพูดตามตรงเลยเนี่ย มีแค่นี้จริงๆครับ
ไอ้นั้นยังพิมพ์อยู่อีก <laughs> พอแล้วครับพอแล้วพอแล้วนะครับพอแล้ว
แค่นี้คือกี่คนวะเนี่ย 11 คนใช่ไหม
ใช่ครับ ผมกล้าพูดเลยว่าที่สล็อตพวกผมมีอยู่ก็คือมีแค่นี้เลยครับ
พอแล้วนะครับ พอแล้วนะครับ ดูเกมดีกว่าดูเกมดีกว่า
แล้วนอกจากเรื่องคนแล้วมีอะไรที่ไม่พร้อมอีกบ้าง
อาวุธก็ยังมีหมัดอยู่เลยครับ อาวุธรถ
ใช่ครับ
แต่เราก็มีหมัดอยู่นะ
แล้วผมก็มีหมัดครับ
แต่แก๊งคุณมีรถเนี่ยครับ
หมัดหมัด ใช่ครับ คือผมเป็นแก๊งที่ขึ้นใหม่เลยนะครับ ไม่ใช่แบบอยู่ในเมืองมาก่อนแล้วนะ
คือจะบอกว่าอย่างนี้ว่านโยบายใหม่ของสภาเนี่ยสมมุติว่า มันอยากจะเล่นกันจริงๆอ่ะแล้วแบบว่ารถมันยังไม่พร้อมเนี่ย
เอาต่ออยู่แล้วครับ เอาต่ออยู่แล้วออกไปหน้าสภาเอาต่ออยู่แล้วเอาต่ออยู่แล้ว
เอาให้ยืมได้นะ เอาให้แบบสูสีกับที่เขามีอะไรแบบเนี้ย มันจะได้ไม่ต้องเป็นข้ออ้างแต่เรื่องคนเนี่ย
เอาต่ออยู่แล้วครับ
NBA คิดว่าไงเองจะตีกับเขาแบบที่คนเองเยอะกว่าอย่างเงี้ยหรอ
อันนี้ครับพี่เมื่อกี้เขาพูดว่าคนเขามีเท่านี้ถูกไหมครับพี่แสดงว่าอาวุธเขาขาดแค่สล็อตที่10กับ11แสดงว่า9คนก็มีอยู่แล้ว ถูกป่ะครับ
นี่เช็คสล็อตให้หน่อยดิ
ฝั่งผมก็ไม่มีอาวุธอยู่หลายคนเลย
ในรายชื่อถูกไหม
มันก็พอหยวนกันได้ครับ แต่ถ้าเขาไม่อยากเล่นเนี่ย
คือยังไงนะ
คือคุณไม่ได้อยากตีใช่ไหม นอตเทิร์นอะไรเนี่ย
ใช่ครับ
ไม่ได้อยากตีอยู่แล้วครับ
คือผมไม่ได้อยากตีกับใครอยู่แล้วครับ
ไม่อยากตีก็จ่ายครับ ไม่อยากจ่ายก็ตี
ไม่เว้ยตอนเนี้ยคือจะบอกว่า คือแบบว่าจากที่ผ่านมาประสบการณ์ที่กูเป็นสภามาอาทิตย์หนึ่งอะนะ
ครับ
เกริ่นก่อน คือจากที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าเกิดว่าเองไปตีเขาอะแต่ว่าเขาไม่ได้สู้เนี่ย มันเอามาเป็น story ไม่ได้นะ
อืมใช่ครับพี่อันนี้เข้าใจครับอันนี้เข้าใจครับแต่
ส่วนเองจะคุยกันเรื่องเงินอะไรเนี่ย เองต้องไปคุยกันส่วนตัว แล้วก็ถ้าเกิดว่าเองจะตีเขาไปเรื่อยๆมันก็ทำได้แต่ถ้าเขาไม่สู้อ่ะสภาก็ จัดการอะไรไม่ได้อ่ะหมายถึงว่าบังคับให้เล่นกันไม่ได้อ่ะ
อืมเข้าใจครับเข้าใจครับพี่ เลยเนี่ยผมก็เลยถ้าเขาไม่อยากเล่นเนี่ยก็จ่ายมาก็ได้นิดๆหน่อยๆค่าตง
แต่ถ้าเกิดว่า NT บอกว่าอยากเล่นแต่มีข้อจำกัดอะไรที่สภาพอช่วยได้เนี่ยมาคุยได้นะ
อยากโดนตีไปเรื่อยๆก่อนไหมครับ จนกว่าจะคิดได้ไหมหรือว่าจะจ่ายตรงนี้แล้วค่อย มาเอาคืน
เปลืองพื้นที่
เราลองคุยกันก่อนก็ได้ครับ
เอางี้คุณไปคิดมาก็ได้ครับ ว่า คุณจะให้ผมตีคุณเรื่อยๆเนี่ยพวกผมก็ตีคุณได้อยู่แล้วเพราะผมก็ทำงานฟาร์มอะไรอยู่ในเมืองอยู่แล้วอยู่ตลอดอยู่แล้วตีได้เรื่อยๆแลกกับคุณไม่ได้ฟาร์มไม่ต้องหาตังค์หรือ คุณจะจ่ายให้ผมแล้วคุณก็ไปทำงานปกติ
แล้วสภาคะแล้วน้ำหนักเรื่องนี้มันสามารถนำมาเป็น story ได้ด้วยเหรอคะ
อย่างที่บอกครับไม่ได้ แต่หมายความว่าถ้าเกิดเขาจะแบบว่า ตามเล่นพวกคุณเนี่ยเราก็ห้ามไม่ได้ แต่ว่าถ้าพวกคุณสู้เนี่ยมันถึงจะเป็น story ได้อะ
ใช่ผมว่าผมเข้าใจนะผมก็ข้อเสนอที่ผมเข้าใจในสิ่งที่สภา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณไม่ต้องเลือกอะไรก็ได้ครับเพราะผมไม่ต้องกำหนดไปคุณก็ได้แต่ผมก็ตีคุณได้เรื่อยๆคุณไม่ต้องสวน
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนเลย
ไม่แต่ ที่บอกนี่คืออุ้มไม่ได้นะรู้ใช่ปะ
ก็ได้เรื่อยๆครับพี่เขาไม่ต้องฟาร์มแค่นั้นเองครับพี่
เวลามีขีดจำกัดแหละ นะครับนะครับ
ไม่จ่ายก็ตีครับ ถ้าจ่ายก็ไม่ตี เลือกเอา
NT อยากจะคุยกับสภาส่วนตัวก่อนไหมแบบเรื่องเหตุผลที่แบบอะไรที่ไม่พร้อมหรืออยากให้ support อะไรตรงไหนก่อนแบบเนี้ย
ได้ครับได้ครับ
เราถ้าเขา
ขอคุยส่วนตัว
รอสักครู่นะ
ถ้าเขาไม่เอาอะครับเราได้เล่นอยู่แล้วครับเราชิลอยู่แล้ว
ไปห้องนู้นเลยครับ
เออมันอยากตีแล้วแต่มันคนไม่พอ กูได้หมด
จริงเพื่อ
เรากำลังเหงาด้วยเพื่อนเรากำลังเหงาด้วยแบบ
จริงเพื่อ
ไปตีไปชิวอ่ะฟาร์มไปตีไป
แต่มึงอยู่กี่ชั่วโมงเพื่อน
3 ชั่วโมง
ไอ้สัตว์ เฮียจริง
ปัญหาที่ jak ก่อเกมมาสานต่อดีครับ
แค่เกมคนเดียวก็ห้าหัวไม่หรอ
ๆห้าหัวเฮียอะไรกูคนเดียวอะอยู่9 โมงเช้าอะ
แล้วไอ้เหี้ยเพื่อนไปสองแล้วไอ้สัตว์
อย่าบ้า jak อย่าบ้า
เมื่อวานก็ ที่ไปเล่นน่ะเกือบหมดไม่หรอ
ไม่ต้องห่วง มึงอยู่กูอะมึงไม่มีทางเป็นฝั่งเสียเปรียบอยู่แล้วมึงเชื่อกูอยู่กูอะ
เออไม่เชื่อ
แต่กูเชื่อมึงเพื่อนแต่ประเด็นคือมึงอยู่3 ชั่วโมงแค่เวลาหลักๆเลยอะ
กูอยู่3 ชั่วโมงกูมีประโยชน์กับมึงอยู่9 โมงเช้าอีกอะไอ้เกม
โอเคโอเคเพื่อนกูผิดเองกูผิดเองโอเคโอเคกูผิดเอง
กูมาแค่วันละ3 ชั่วโมงเนี่ยกูมีประโยชน์มากกว่ามึงอยู่10 ชั่วโมงอีก
โอเคโอเคโอเคกูผิดเองกูผิดเองโอเคโอเคโอเค
ร้องแล้วเพื่อนมันร้องแล้วเพื่อน ประเด็นคือเอาง่ายๆเลยมันหาว่าเราโกหก
เออ3 ชั่วโมงกูอะกูอุ้มมึงเอ๋อนะทุกวันเลย
โอ้โห
โอ้ย
มันก็พูดแรงไปอะไรที่มันผ่านมาแล้วมันก็ลืมๆบ้างวะ
เกมร้องไห้ไหมอะพี่
เสียใจวะ
ไปดอกก่อนไหม
เฮ้ย
สภาไปดอกก่อนนะครับไปดอกก่อนนะครับสภา
โอเคครับ
โดนแน่ตัดตีกูมาเต็มไปเยี่ยมโดนแน่รอบเนี้ย
ไปก่อนเลย
jak มาเลยมึงมาเลยมึงมาเลย
มาเลย
หนูไปดู jak ให้
ใครมีข้าวปะ
เราทุกวันนะ
ไม่ไปเปิดตู้สภาดิไปขอสภาเปิดตู้ดิขอสภาเปิดตู้
เปิด
ใช่
ลงเรือเดียวเกมเออถามเรา